สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง 10 ตัวละครที่จะมีในเกม GTA ภาค 6 นะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็เอามาจากตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะว่าในคลิปเนี่ยเขาเปิดเผยตัวละครด้วยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้จะมาเจาะลึกกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ในคลิปหลุดก็โผล่มาหลายคนเหมือนกันนะครับ มีตัวร้ายด้วยครับทุกคนจังหวะนี้นะครับสำหรับคนที่ 1 คนที่ 2 นะครับ เรา ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่ารู้อยู่แล้วก็คือลูเซียกับเจสันนะตัวละครหลักนะครับ เราจะข้ามไป 3 กับ 4 นะครับ คนที่ 3 กับ 4 ก็คือบิลลี่กับคลายนะครับ 2 ชื่อนี้ทุกคนน่าจะจำได้นะครับ 2 คนนี้ก็มาจากคลิปหลุดนั่นเองครับทุกคน มันก็จะมีฉากหนึ่งครับที่มันเผยตัวละครมา 4 ตัวเลยนะครับ ซึ่งมีคำว่าบิลลี่กับคลายต่อท้ายลูเซียกับเจสันนะครับ ทุกคนน่าจะจำได้เนาะ และ 2 คนนี้ครับเขาเคยวางให้เป็น 4 ตัวละครหลักในเกมนะครับ แต่เขาได้ตัดออกเนาะให้เหลือแค่ 2 คนคู่ผัวเมียขวางนรกนะครับ ทุกคนตอนนี้อ่ะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกนะก็คือบิลลี่มันคือใครครับทุกคน <laughs> บิลลี่นี่เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของลูเซียหรือเจสันนะครับทุกคนนะ ก็คือบิลลี่นี่จะเป็นส่วนหนึ่งของการปล้นครั้งใหญ่ในเกมนะครับ ซึ่งหมายถึงเราไปปล้นนะก็อาจจะมีบิลลี่ไปปล้นกับเราด้วยในบางภารกิจนะครับ และบิลลี่ก็มีความสัมพันธ์กับตัวละครหลักอย่างพวกเราด้วยนะครับ และเขาก็เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจเนื้อเรื่องด้วยนะครับ แสดงว่าบิลลี่นี่ก็อาจจะอารมณ์แบบลามาอะไรอย่างนี้ทุกคนนะก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ ลามากับแฟรงกินนะมีความสัมพันธ์แบบรู้จักกันอะไรเงี้ยนะครับอ่ะส่วนคนต่อไปครับชื่อคลายนะครับไอ้หมอนี่เป็นโปรแกรมเมอร์ครับทุกคน และเขาก็เป็นคนเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนะครับนี่และก็อาจจะช่วยเจสันกับลูเซียปล้นด้วยนะครับทุกคนนะน่าจะใช่เลยเนาะก็อาจจะ มันอาจจะช่วยเรา support เรานะก็อาจจะแฮ็กโปรแกรมเข้าไปในบริษัทอะไรอย่างนี้นะจะเป็นทรงนั้นนะครับ คาดว่านะครับ ก็ อารมณ์คล้ายๆกับเกม Watch Dogs นะทุกคนเอ๋ยอาจเป็นไปได้นะครับ แล้วเขาก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะครับ และคลายก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่จะทำให้การทำภารกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีให้ดีขึ้นกว่าภาคก่อนนะครับ ให้มันทันสมัยขึ้นนะพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งภาคก่อนๆนี้อาจจะ โผล่มาอยู่นะเกี่ยวกับการแฮ็กนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ในภาคนี้อาจจะทำให้มันแบบว้าวขึ้นในการเล่นภารกิจนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการปล้นจุดที่ไฮเทคอะไรอย่างนี้นะ และตัวละครตัวต่อไปชื่อ Dre ครับทุกคน DRE นะครับ เขาคนนี้เป็นเจ้าของไนท์คลับนะครับ และคาดว่าน่าจะมาจากคำว่า Dr. Dre นะครับ Dr. Dre ก็เป็นคนที่ดังๆนะทุกคนที่ร้องเพลงกับ Snoop Dogg นะคนนั้นแหละนะครับ คาดว่านะ ซึ่ง Dr. Dre ก็เคยโผล่ออกมาใน DLC GTA ภาคออนไลน์เนาะ ซึ่งก็มาทั้งตัวทั้งหน้าทั้งชื่อเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าภาค 6 นี้อาจจะมาแค่ Dre เฉยๆก็ได้นะครับแต่ก็สงสัยหรือเอ๊ะไว้ก่อนนะว่าเจ้าของร้านที่เกี่ยวกับเพลงนะก็คือไนท์คลับก็อาจจะเป็นเขาก็ได้นะครับในฉากหลุดนะเคยมีฉากที่ตัวละครเรานะทั้งสองเลยนะเจสันกับลูเซียไปที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งนะทุกคนน่าจะจำได้เนาะแต่ก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่หรอกเนาะก็คือเดินเข้าไปในไนท์คลับนะและเราก็จะได้คุยกับตัวละครตัวหนึ่งชื่อ Dre นะครับและเขาคนนั้นก็คือเจ้าของคลับเลยนะและเขาคนนี้ก็มีความเชื่อมโยงกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าบูบี้นะครับบูบี้ซึ่งแปลว่าหน้าอกผู้หญิงแหละนะ <laughs> Dre กับบูบี้เนี่ยเขาจะร่วมวงทำวงขึ้นมานะครับแล้วก็จะทำวงดนตรีนะสองคนนี้นะครับนะเขาก็คุยกันเนาะซึ่งมันก็คาบเกี่ยวกับบูบี้ด้วยนะครับบูบี้น่าจะรู้จักเราด้วยนะครับรู้จักลูเซียหรือเจสันเนาะ และไอ้บูบี้นี่มันได้อนุญาตให้เจสันกับลูเซียนะไปพักบ้านของมันด้วยนะครับทุกคนนะอาจจะเป็นฉากนอนพักหรือเปล่านะอาจเป็นไปได้นะครับทุกคนนะเรื่องราวมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอีกแล้วครับทุกคนเอ๋ยอ่ะไปที่คนต่อไปเลยครับคนต่อไปชื่อ Wyman ครับทุกคนไอ้คนนี้อาจเป็นดาราดังนะครับทุกคนนะหรือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลหรืออาจจะเป็นมาเฟียก็เป็นได้นะครับไอ้คนนี้ Wyman นะเขาถูกมองว่าเป็นนักทฤษฎีสมคบคิดเรื่องอะไรบางอย่างนะครับเหมือนเขาจะวางแผนมืดอะไรบางอย่างอยู่นะซึ่งเราจะต้องทำภารกิจเพื่อที่จะเปิดเผยแผนที่เขาปกปิดไว้ให้โลกรู้อะไรอย่างงี้นะครับ ไอ้ Wyman เนี่ยก็จะมีภารกิจกับมันนะและเราก็ไปเปิดเผยความลับของมันอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนคนต่อไปครับทุกคนเป็นตัวร้ายครับจังหวะนี้ส่วนคนต่อไปเป็นตัวร้ายชื่อของมันชื่อว่า RB Shaw ครับนี่และไอ้ตัวนี้นะ RB Shaw เป็นตัวร้ายจอมหาเรื่องด้วยนะครับและเขาก็เป็นตัวละครสุดโหดใน GTA 6 นะครับแล้วก็วงเล็บด้วยว่าไม่ได้มีแค่มันคนเดียวนะครับมีหลายตัวด้วยประเด็น และ RB Shaw ก็เป็นตัวละครที่โหดเหี้ยมแต่มันเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะครับนี่อาจจะอยู่ในวงล้อมสาวๆนะหรืออาจจะเป็นลุงที่เต้นอยู่บนเรือยอชต์วะทุกคนไอ้ RB Shaw เนี่ย <laughs> ซึ่ง ตัวละครตัวนี้ครับจะค่อนข้างอันตรายกับเจสันและลูเซียเป็นอย่างมากนะครับและเหตุการณ์การขัดแย้งทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นในเกมนะครับจะเป็นชอเองหรือว่า RB Shaw เนาะ มันมาหาเรื่องเราเองนะครับทุกคนประเด็นมันไม่ชอบอะไรเราหรือเปล่านะครับหรือมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะ RB Shaw เนี่ยอาจจะเป็นตำรวจก็ได้ทุกคนเอ๋ยอาจเป็นไปได้นะหรือว่าอาจจะเป็น ตำรวจที่จะมาตามจับเรานะเพราะมันมาหาเรื่องเรานะซึ่ง เกมนี้เราต้องเป็นโจรอยู่แล้วนะทุกคนนะ Grand Theft Auto ปล้นรถเนาะตัวร้ายของเราคือตำรวจครับจังหวะนี้อ่ะไปกันต่อครับ ตัวร้ายตัวต่อไปครับมีด้วยนะ ชื่อ Sam ครับ ไอ้หมอนี่เป็นนักวางแผนนะครับ น่าจะเป็นอัจฉริยะเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วเขาก็เป็นนักวางแผนและสามารถจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์กับตัวเองได้ด้วยนะครับ ไม่รู้นะว่ามันคือใครแต่ว่าเป็นนักวางแผนน่าจะเป็นตัวละครที่ฉลาดนะครับ แล้วก็การเผชิญหน้ากับ Sam นะครับ จะมีความเข้มข้นแล้วก็ท้าทายอย่างแน่นอนนะครับแหมเขาเขียนมาแค่นี้นะเขาก็ไม่ได้เติมแต่งเท่าไหร่นะ <laughs> ส่วนคนต่อไปครับทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็คือ Stefanie ครับทุกคน เจ๊คนนี้ก็คือเจ๊หัวฟูใน trailer หลักนั่นแหละนะ อาจจะเป็นเพื่อนในแง่การช่วยเหลือในการใช้ชีวิตนะครับทุกคนนะ และเขาก็อาจจะเป็นตัวละครที่แนะนำเราใช้ชีวิต ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับลูเซียนะ ซึ่งในฉากลูเซียมันติดคุกนะอาจเป็นไปได้ว่าลูเซียมันพ้นโทษออกมาแล้วมันยังติดต่อกับ Stefanie อยู่หลังจากนั้นนะครับ และเขายังบอกต่อด้วยนะว่า Stefanie จะเป็นตัวละครที่ช่วยเหลือตัวละครหลักอย่างเรา ซึ่งเธอก็มีความภักดีเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ทำให้เนื้อเรื่องของเกมน่ะมีน้ำหนักมากขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปบวกอย่างเดียวนะ หรือว่าเสเพอย่างเดียวนะครับ ก็อาจจะมีฉากอบอุ่นเกี่ยวกับการใช้ชีวิต หรือว่าความหมายของการใช้ชีวิตด้วยอะไรงี้นะครับ ส่วนคนสุดท้ายครับชื่อว่า Chester ครับนี่ชื่อคุ้นๆว่ะไม่ใช่ตาลุงแว่นอ้วนนะแต่ก็ไม่แน่นะครับทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยแต่ในภาค 5 มันรวยไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่หรอกนะ เพราะว่าไอ Chester ในภาค 6 นี้นะครับ มันเป็นเจ้าของร้านขายดนตรีครับทุกคนนี่ Chester เป็นหนึ่งตัวในตัวละครที่เราจะได้เจอระหว่างเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของร้านดนตรีนะ และเขาก็จะมีภารกิจให้เราทำซึ่งเกี่ยวกับอุตสาหกรรมทางด้านดนตรีด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องนี้มันจะไปคาบเกี่ยวกับด็อกเตอร์เดย์หรือว่าคนที่ชื่อบูบี้ทุกคนไม่อยากพูดชื่อมันเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปติดเหลือง <laughs> เขาแต่นะไอ Chester นี่จะเป็นตัวโจ๊กในเกมนะครับ อาจจะเป็นลามานะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยแปลกประหลาดนะครับ แล้วเขาก็มักปล่อยมุกตลกในเนื้อเรื่องนะครับ เขาว่างั้นนะครับ ซึ่งมันก็คาบเกี่ยวกับภาคเก่าๆเนาะภาคแซมเนี่ยมันก็จะมี OG กับ Mad Dog นะซึ่งภารกิจเกี่ยวกับเนื้อเพลงอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งเกี่ยวกับเพลงเนาะก็อาจเป็นไปได้ว่าภาคนี้ก็เหมือนกันเนาะเพราะว่าทุกภาคมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับเพลงเข้ามาตลอดนั่นเองครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับเนี่ยทุกตัวละครก็จะออกมาประมาณนี้นะแต่ที่จริงมีเยอะกว่านี้อีกนะ ประมาณสัก15ตัว16ตัวนี่นะแต่ตัวละครพวกนั้นน่ะมันมีชื่อก็จริงนะแต่มันไม่มีรายละเอียดเลยทุกคนนะมันอาจจะเป็นชื่อที่โผล่ออกมาในป้ายโฆษณาอะไรต่างๆนะหรือว่าอาจจะเป็นตัวละครที่ มันอยู่ในคลิปหลุดนะ แต่มันไม่มีความหมายนะว่ามันคือใครอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาพูดถึงนะครับ ตัวละครที่มีทั้งหมดที่พูดถึงนี่ก็คือ มีความเชื่อมโยงในเกมแล้วก็ trailer แล้วก็ ในคลิปหลุดเนาะอย่างเช่น คนที่ชื่อบิลลี่กับคลายนะสองคนนี้ถือว่าเป็นตัวละครเด็ดโคตรๆเลยนะครับ เพื่อนสนิทเรา แล้วก็จะมีโปรแกรมเมอร์ด้วยครับทุกคนจังหวะนี้ก็สมเหตุสมผลนะโอเคครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ารู้อะไรอีกเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม